สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ เขามีอะไรอยากบอกคุณในวันนี้ คนที่คุณนึกถึงเขา เขาอยากบอกอะไรคุณ เขามีข้อความอะไรมาบอกคุณ อสังหาริมทรัพย์ ความสุข ความปรารถนา ดูมีคุณกับเขา มีความสุข มีอสังหาริมทรัพย์ มีบ้าน มีที่ดิน มีความอุดมสมบูรณ์ เขาพูดถึงความสุข ความสมหวัง ความสมปรารถนา มีคุณอยู่เคียงข้าง อสังหาริมทรัพย์ ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต พักผ่อน ความสุข ความสบาย พักผ่อน แล้วก็ศึกษาเรียนรู้ การแต่งงาน เขาหวังฝันปรารถนาที่จะแต่งงานกับคุณ มีคุณเป็นคู่ ตอนนี้เขาหาอสังหาริมทรัพย์ ทรัพย์สินเงินทอง แต่เขาพัก แต่เขาก็เรียนรู้ศึกษา มีอุปสรรคปัญหาแก้ไขในการที่เรียนรู้ นอนพัก แต่เขาก็มีความคิดค้น ค้นคว้า หาความรู้ อันนี้ก็เรียนรู้นะคะ เขาจะเรียนรู้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ศึกษาหาความรู้ เขาอยากบอกคุณ อสังหาริมทรัพย์ มีทรัพย์สินเงินทอง มีความเป็นอยู่ที่ดี การแต่งงานที่เขาคิดเขาปรารถนา เขาฝันเขาหวังไว้ แล้วเขาจะศึกษาหาเรียนรู้ แล้วเขาอยากบอกอะไรคุณอีก แอบรัก รักคุณ แอบรัก แอบส่อง แอบมอง แอบคิดถึง กองไฟในมือ คิดถึงคุณ วุ่นวาย วิตกกังวล วุ่นวายใจ ความเข้มแข็ง เขาก็ไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เพื่อมีคุณเป็นคู่กับคุณ กลัวคุณหลุดลอยไป เขาจะ เขารักคุณ กลัวคุณหลุดลอยไกลห่าง เขาจะทุกข์มาก ถ้าไม่สามารถรักษาคุณไว้ได้ ความหลง เขาหลงไหล หลงรักคุณ เขารักคุณ เขามีอะไรอยากบอกคุณในวันนี้ คนที่คุณนึกถึงคิดถึงเขา เขาอยากบอกอะไรคุณอีกค่ะ อยากบอกว่า รอ ให้คุณรอเขา เขารอคุณ การรอคอย รอความประสบผลสำเร็จสมหวัง ฉันแค่ต้องการคุณตลอดเวลา เขาต้องการคุณตลอดเวลา อยากอยู่ใกล้คุณตลอดเวลา ไม่ อันนี้ก็ว่าไม่ ฉันเป็นคนขี้หึงขี้หวง เขาหึงหวงคุณ เขาอยากอยู่ใกล้คุณ แต่ว่าไม่ แล้วเขาว่าขี้หึง เขาอยากบอกคุณ คำแนะนำอย่างมืออาชีพ ต้องการคำแนะนำ หาทางออก มีความเรียนรู้ศึกษา มีอุปสรรคปัญหา ที่เขาหึงหวง ห่วงคุณ อุปสรรคปัญหา หนึ่งดาบ เขาอยากบอกคุณ อันนี้รอ อุปสรรคปัญหายังมีอุปสรรคปัญหารอคอย เขาต้องการอยู่ใกล้คุณตลอดเวลา อันนี้ก็ว่าไม่ ไม่ใช่ อันนี้เขาก็บอกว่า เขาเป็นคนขี้หึงขี้หวง เพราะเขาทุกข์น่ะ เขามีอุปสรรค เพราะเขาทุกข์ เขาต้องการหาทางออก หาคำแนะนำ คำแนะนำ ต้องการคำแนะนำอย่างมืออาชีพ ว่าเนี่ยเขาหึงหวงคุณจะทำอย่างไร เนี่ยเป็นอุปสรรคปัญหา คิดก่อน ลงมือทำ เขาจะคิดก่อน เขากลัว กลัวเกินกว่าที่จะพูดคุย ที่จะพูดคุยกับคุณบอกคุณ ไม่ ไม่พูด หรือจะพูด ไม่พูดนะคะ เขากลัว เขาจินตนาการถึงคุณ เขาต้องการพื้นที่ พื้นที่ตัวเขา พื้นที่ในหัวใจคุณ พื้นที่ที่มีมีคุณ มีเขา อย่างแน่นอน เขาอยากบอกอะไรคุณอีก เขาอยากบอกคุณว่า คิดสิบแปดบวกอะ อันนี้ก็คิด อันนี้ก็จินตนาการถึงร่างกายคุณตัวคุณ เขาไม่เข้าใจ เขาไม่ เขาก็ไม่เข้าใจตัวเขา แล้วคิดถึงคุณ ต้องการคุณ มีแต่คนทำร้ายเขา เขาหยุดคิดถึงคุณไม่ได้ คิดถึงคุณ คุณกระตุ้นเขา อะ คู่กับไพ่ คิดสิบแปดบวก คิดถึงคุณ แล้วเขาก็คิดถึงคิดเกินเลย หากย้อนเวลากลับไปได้ เขาว่าเขาจะจัดการกับเหตุการณ์ที่แตกต่างออกไป ย้อนเวลาเขาจะทำในสิ่งที่ดี ในอดีตย้อนเวลาจะทำดีกับคุณ ฉันหวังว่าฉันจะซื่อสัตย์กับคุณอย่างเต็มที่นะเขาจะดีกับคุณแล้วตอนนี้เขาจะซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจกับคุณ เพราะอดีตเขาย้อนเวลาไปไม่ได้ ย้อนเวลาเขาจะทำให้ดี แต่ตอนนี้เขาจะจะซื่อสัตย์มั่นคงกับคุณ เขาอยากบอกคุณว่า อารมณ์ครอบงำเขา เขารู้สึกเหงา แล้วคิดถึงคุณ เขาอยากบอกคุณ เขามีอะไรอยากบอกคุณในวันนี้ เขาอยากบอกอะไรคุณ เขาอยากบอกอะไรคุณอีกค่ะ เขาเบี่ยงเบนความสนใจจากคุณ เขารักคุณโดยไม่มีเงื่อนไข เขาเสียใจที่ต้องโกหกคุณ ชีวิตของ เขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด ไม่ได้อยู่ด้วยกันอย่างที่คุณคิด เขาหวังว่า แล้วฉันหวังว่าฉันจะสามารถแบ่งปันข่าวดีกับคุณ นำข่าวดีเรื่องดีๆ สิ่งดีๆ มาให้คุณรับรู้สิ่งดีๆ เขาจะทำสิ่งดีๆให้คุณ เขาหวังว่าเขาจะทำสิ่งดีๆให้คุณ ฉันมองหาคุณทุกที่ เขาทำทุก เขาจำทุกรายละเอียดของวันนั้นได้ เขารู้ เขารู้ว่าเขาล้ำเส้นกับคุณ ว่าเขาต้องปล่อยมือจากกัน ปล่อยมือจากคุณ แล้วฉันขอบคุณสำหรับบทเรียนทางจิตวิญญาณและความรู้สึกที่เขารู้สึกดีๆ รู้สึกรักคุณ ดีๆกับคุณ รู้สึกที่ดีอ่ะ เขาขอบคุณคุณ